เรารู้ถึง
ไม่ต้องทาตัวนะจ๊ะ
แล้วเอาวัน
ไม่เกี่ยวเลยวันไม่เกี่ยววันไม่เกี่ยว
เด็กๆไม่ต้องทาตัวนะลูก
เด็กๆไม่ต้องอ่ะอาวันไม่
แล้วก็มีกีนั้น
หัว
อ้าวเมื่อกี้นั้นหนูมองพ่อไงพ่อด่าตัว
หัวมันเป็น หัวมันรัดตัวไหม
อ่ะ
ไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วหนูก็เลยต้องจะทาด้วย แต่เกือบไปแล้วอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกือบทาไปแล้วอะ
แต่แต่หัวแต่
ถ้าทาก็เริ่มใหม่
ทาแค่หางกับหัวก็ได้ลูก
ทาหางกับหัวอย่างเดียว ทาหัว
ใครเสร็จก่อนมาทำสายนะลูก
อันนี้หนูเสร็จก่อนเนี่ย
หัวไม่
เดินแล้วของนะ